ฮันนี่วันนี้เรามาแพ็คของให้ เอฟ ซี กันนะมาดูซิว่าใครจะได้อะไรกันบ้างเริ่มต้นที่คันนี้เออก็ก็เท่ดีเอาไปเอาเอาไปเลยเออต่อไปโอ้โหสีแดงแจ่มๆนะอืมเอาไป เออ อ๋อเป็นคันนี้แล้วกันนะคล้ายๆแลมโบแต่ก็เหมือนแท็กซี่อยู่อ่ะเอาไป นะ อ่านี่สีฟ้าอ๋อเอาไปเลยไม่เข้าเลย โอเค มาหาออฟโรดนิดหน่อยโอ้โหรถอะไรวะเนี่ยแต่กระแตนเฮ้ยแต่มันเท่ดีเนี่ยแถมแถมไปแล้วกันโอเคครบละก็สำหรับกล่องสุ่มกล่องนี้จะมีหกคันเด้อโอ้จุๆไปเลยเออวางก่อนเมื่อเราเลือกรถให้ เอฟ ซี เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการแพ็คของอ่ะนะเอาปากกาติดบ่เนี่ยแล้วผมก็จะทำการละเลงที่อยู่บ้านเลขที่ลงไปอ่ะนะเอาแต่เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าปากกามันจะไม่ติดโอ้โหทำไมซื้อมาทำไมมันไม่ติดวันนี้ จากนั้นผมก็ได้เดินทางไปซื้อปากกาที่ร้านป้าข้างบ้านนะเลยก็ได้ทำการละเลงที่อยู่ลงไปนะอ่ารู้สึกว่าจะเขียนเสร็จแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็คือการยัดใส่ถุงอ่ะเดี๋ยวมันจะไปไหนวะนะไอ้ก็สำหรับแพ็คนี้นะครับผมจะบอกว่าผมจะทำการแถมสติ๊กเกอร์ไปกับแพ็คสุดคุ้มนะเอาไปฟรีๆเลยนะสามดวงนะเอ้ย ก็คือว่าตอนนี้สติ๊กเกอร์ด้านในเนี่ยมัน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 ลอกนะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะลอกนะผมก็เลยติดติดเทปไปแถมไปนะเออกลัวมันจะหลุดอะไรพวกเนี้ยเออเป็นไงเป็นไงความห่วงใย <laughs> ความห่วงใยบะซ่าน
ขอบคุณครับ ส่งแล้วนะโอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อุ้ยกล่องขาดเลยวะโอ้ โอ้กระจุย รุนแรงอ่ะ คนดูสิฟอร์ดมัสแตงตำรวจดูไบนะผม น่าจะเป็นน่าจะเป็นรถรถตำรวจดูไบ <laughs> โอเคทุกคนผมคิดว่าจะเอาฟอร์ดมัสแตงคันนี้นะมาติดเครื่องละ มันน่าจะใส่กับคันนี้ไม่ได้หรอกเนาะดู ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ no no มันน้อยมันเล็กมันเล็กเกินอันนี้สเกลประมาณหนึ่งต่อเจ็ดสิบหกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งต่อหกสิบสี่เออถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ก็ขนาดก็เท่าเลโก้เลยเลโก้นะแล้วผมคิดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยสั่งคันนี้มา โอ้ รถกระป๋อง เออเหมือนเช่นเดิมครับรถกระป๋องก็ต้องมีอันนี้แถม กรวยจราจร ว้าวว้าว นี่มากับสีเหลืองแรงฤทธิ์แต่ว่าดูทุกคนมันก็คล้ายๆคล้ายๆอยู่นะเออคล้ายๆอยู่นะทุกคนดูโอเคกว่าคันเมื่อกี้อีกมาคันเมื่อกี้เอามาเทียบกันดิเหมือนพ่อแม่ลูกนะ <laughs> เหมือนพ่อแม่ลูกเลยดูดิ ให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาแบบไส้พุงอะไรออกมาก่อนนะครับผมอ๋อไม่รู้ว่ะเฮ้ยเห็นในรีวิวมันบอกว่าพังพังหลายคันอยู่นะเดี๋ยวเราลองลองลอง test ก่อนลอง test ก่อนว่ามันติดไหมหาถ่านก่อน โอ้โหถ่านเต็มเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยไฟติดว่ะทุกคนมาได้แล้วดับแล้วทุกคน มา เฮ้ยเฮ้ย เอาเลี้ยวไม่ได้ เฮ้ยทำไมจะเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวได้เนี่ยงอ งอแต่แรงไปหน่อยนะ <laughs> แต่แรงไปหน่อยนะ แบตมันน่าจะอ่อนนะครับเดี๋ยวขอชาร์จไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปทำกันเลย let's go โอเคทุกคนแล้วผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูดูดู ดูดูโอ้โห เอาไม่โฟกัสวะนี่นะทุกคนดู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  งอ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้เฮ้มันเล่นได้นะเว้ยดูดู งามาไหนมาลองวิ่งดิ เกมมาลองวิ่งดิไป เช็ด มัสแตงว่ะทำไมให้มันอืดไปหน่อยนะ แง งอ ถอยหลังถอยหลัง เอาถอยไม่ไป แง่แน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 ่ กลับมากลับมา เย็ด เย็ด เย็ดไปว่าไปว่า โอ้น่าจะหนักเหล็กนะทุกคน รถมันน่าจะหนักเหล็กอะด้วย ถอยหลัง โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับมัสแตงคันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองถอดออก อถอด body ออก ถอด body แล้วมันน่าจะแรงขึ้นนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไหนลองดิลองดิ ไป ไปลองดิ น่ะเห็นไหม <laughs> ถอด body ปุ๊บแรงเลยอ่ะ มันหนัก body อ๋อโคตรแรง เจ๊โคตรแรง งอ เจ๊โคตรแรง ดูดิโคตรโคตรแรงเลยทุกคน โอ้โห เนี่ยถอยหลังเลยด้วย เออ โคตรแรงเลย เออมันมันน่าจะเป็นที่ว่ามัน body มันหนักเกินไปนะมันเป็นรถเหล็กไงเออมันก็เลยหนัก โอเคนี่ก็ถ้าถอด body ปุ๊บมันก็เหมือนกับแบบว่าไล่เบาเลยอะดูดิโคตรแรง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้นะ see you again next time ครับ goodbye.